ไม่ยินผมหรอก ผมมาแบบเซอร์ไพรส์ เก็บของ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก มาที่ Termcodgame Termcodgame รับเติม CP Call of Duty ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองนะครับ นอกจาก Call of Duty เนี่ยก็มีเกมอื่นอีก มีทั้งเกม Free Fire ROV Valorant Overwatch แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับซีซั่น2ของ Warzone ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ Termcodgame ก็มีบริการเติม Battle Pass ในราคาพิเศษมาอีกเช่นเคยนะครับ มีทั้งแบบ Black Sale Battle Pass แล้วก็ Battle Pass Premium นะครับ ใครสนใจติดต่อได้ที่ Termcodgame เติมประหยัดเติมถูกเติมเร็วนึกถึง Termcodgame ครับผม สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพาทุกคนกลับมาอยู่กับปืน AK อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ใช่ AK ภาคใหม่นะครับมันคือ AK47 กระสุน 7.62 ของแท้คลาสสิกสุดๆครับผม AK ภาคใหม่เนี่ยมันเป็น 545 ครับยิงแบบ Hyper Burst เล่นแล้วแบบว่ามันไม่ได้ feel เท่า AK ที่กระสุน 7.6 นะครับวันนี้ก็เลยเอาของภาค 2 กลับมาเล่นแต่ว่าของแต่งเนี่ยเป็นของภาคใหม่นะครับ damage เนี่ยดีกว่าที่คิดนะครับแต่ว่าข้อเสียของปืน AR ของภาค 2 เนี่ยคือกระสุนมันไปช้านั่นเองนะครับยิงตัวไกลเนี่ยก็ต้องเผื่อกระสุนเยอะกว่าของภาค 3 อยู่บ้างนะครับผมโอเคมาดูของแต่งกันกระสุนผมใส่ 40 นัดนะครับ optic ใส่เป็นตัว 2.5 ตัวนี้นะครับเป็นตัวคูณลึกที่ recoil เนี่ยคุมง่ายมากนะครับแล้วก็บาเรลนะครับเป็นตัวแรกเลย KAS 10 นะครับตัวนี้บวกระยะ damage กับ recoil control นะครับแล้วก็ under barrel ตัวนี้ช่วยคุมปืนอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เก็บเสียงเป็นเพิ่มระยะ damage แล้วก็ recoil นะครับผมดีมากตัวนี้นะครับเพราะว่าเราจะได้กระสุนเดินทางเร็วขึ้นไปด้วยนะครับถึงมันจะไม่เท่าแบบใส่กระสุน velocity ที่บวกแบบเดิมๆจากตรงนี้นะแต่ว่าก็ดีกว่าไม่ใส่นะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยกับ AK 7.62 กันต่อในเกมครับผมบอกเลยว่ากระบอกนี้เดือดครับผม Here we go วัยรุ่น Resurgence กับ Fortune Key ครับผมอู้ frame rate ดีจังวันนี้ ลื่นปรึ๊ด ขอกระบอกใหญ่ๆอุ้ยแต่แหลกกันเดเอาในดีกว่ายิงตัวบนมันเสียเวลา ไปหนึ่งตัว ข้างนอกตัวหนึ่ง อ๋อหลังคา ผมก็นึกว่าไม้ข้างบน ตาเอ๋ ขวามือเจอ เขาแตก รีโหลดดิ้ง เราได้ยินนายมานานแล้วเพื่อน วิ่งตักแตกตักแตกเฮ้ยใครเปิดมงกุฎ ใจโคตรได้ ข้างบนมี ปึ๊บ เฮ้ยลิกใจเย็นเพื่อน อุ้ยตอนนั้นเฉียดหัว position ไงเจอ หมุนก่อนหมุนก่อน ไปเพื่อนแทงให้หน่อย อุ้ยอะไรวะเนี่ย มี scatter อยู่ ข้างในเพียบ โอ้โหแบบโอ้โดนหัว เรายังเล่นได้อยู่ทุกคนเฮ้ยมีคนเฝ้าศพ โอ้โหเฝ้าศพ2ตัวเรามันไปก่อน มันขึ้นดาดฟ้าไปตัว โอเคเข้าไปในโบสถ์ละ บึ๊บ ม้วนไปเล่นในบ้านดีกว่าทุกคน ข้างบนยังมีอยู่เนี่ย ไปหามันดีกว่า บึ๊บ ตึมตึมตื้อดื้อดึมดึมตื้อดื้อดึมดึม ตื้อดื้อดึมหมุนก่อนหมุนก่อน ข้างล่างมีไหม เฮ้ยตกได้ไงวะ ใครผลักผม เอาขวาก่อน ตึมตึมตื้อดื้อดึมตึมตื้อดื้อดึม ทำไม SMG มันแรงเนาะแผ่นนี้ เฮ้ยมาอีกตัว ไม่ยินผมหรอก ผมมาแบบเซอร์ไพรส์ รอดมาได้ไงรอดมาได้ถึงรอบ3เพื่อปัญหาผมไม่เจอเฉยเลย ผมปาดรูนี้ <laughs> อุ้ยเชี่ยเอ้ยยุง อ่ะ เอ็งใครเนี่ย โอ้โหตีอื่นมายิงว่ะโอ้กำลังซิ่งไอ้พวกนั้นเลย อ่ะไม่เหลือผมคนเดียววะ เหลือคนเดียวก็ต้องโหลดเอา โหยังซิ่งได้อยู่นะข้างใน อยู่ที่ว่าเก็บแล้วกลับไปได้เลยหรือไม่ เฮ้ยอ้าวปืนไม่เข้า อุ้ยคนมอง AK เอาตัวนี้ก่อน มันออกไปดินข้างนอกแล้ววะ โอ้มีกระสุน ใครตัดลบวะ นิ่งกริบ เอ้ยแม่งมาตอนตัดลมพอดี โอ้โหลูกซองไฟ ยิงเข้ามาในสโมกแบบชิวๆ เอาไหมเอาได้ไหมทุกคนปืนผมเอาได้ไหม ถ้าหนูๆอย่างนี้ผมว่ามีหวังอยู่นะ เดี๋ยวเราค่อยๆค่อยๆจิ้มลงไปกัน มันนัวอยู่เพราะตรงนั้นมันเป็นจุดเก็บโหลดนะครับ ให้มันยาวไป ปึ๊บ ถ้าผมมี AR นะเมื่อกี้ บอกเลยว่าแตก กับไปซิ่งในวายนี่แหละ ว้าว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  ปรึดเดียว ไปไหนต่อดี ในวายเงียบแล้วอ่ะ เฮ้ยเจอละ โชว์ AK Power ให้พวกนี้ดูว่า AK แท้เป็นไง AK แท้พร้อมปาด แต่เพื่อนนายไปก่อน โอ้สไนบนหลังคา ลองปะล่ะ ลอง AK ด้านนะ เกมมุมนี้ ฟืด เฮ้ย เอ้า <laughs> ผลผมโดนผลักอยู่ตลอดเลยวะ ลมมันแรงหรือเปล่าวะ ล่วงหลายรอบแล้ว ล่วงด้วยใจตัวเองนี่แหละครับไม่ได้มีใครทำเลย ปึ๊บเก็บของ Hunt them down Bunker Buster เอาจริงมาทุกคนไอ้เชี่ยนี่คืออะไรวะ มันคล้ายๆคัตเตอร์สไตล์ไหม อุ้ยโอ้โหดีมีเซลล์ ต้องไปว่ะทุกคน ไม่งั้นมันจะเข้าหาผม3ตัวทีเดียว ดึงมันไปที่อื่นกัน ไปแล้วหนึ่ง รอปัด ชุดเดียวไม่ตัก เหมือนเล่น AK โควอลเลยว่ะตึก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 ขึ้นบนตัวหนึ่ง ไม่ขึ้น อุ้ย ก่อหายอย่างเร็ว ผมจำได้ว่า AK โควอล คือ number one ของ TTK กระสุนน้อยอย่างวะ โอ้มัน40ไม่ใช่45ด้วยซ้ำ ในครัวมัน45ทุกคน เพื่อนอยู่ไหนวะ เพื่อนยิงผมจากไหนวะ ระเบิดหมด ไปต่อดีกว่า ตัวดันมั่นใจ มาเลยใครมั่นใจ บนหัวมี บนหัวน่าจะ2ให้บนหัวผ่านไปก่อน จะดีกว่าทุกคน เหมือนมันรู้ผมอยู่นี่เลย ไม่น่ารู้ ตื้อตื้อ ขวามี ตัวหนึ่ง เมื่อกี้เหมือนจะวิ่งมาเทรดอะแต่มันไม่ทันบอมโดน นี่ของนรกจัด โอ้พอดี อุ้ย what มันทะลุบังเกอร์เหรอ ของเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห กำลังจะเกิดโดนคุมกำเนิดเฉย มีของงี้ใน Warzone ด้วยเหรอวะ 16 kill ครับทุกท่าน ของโคตรเหี้ยเลยวะจริง คือแบบโซนนั้นมันเป็นโซนเดียวอะที่ผมยืนได้จากวงใช่ไหมแล้วแม่งแบบลงมาพอดีเปาะคือผมยังไม่แน่ใจการทำงานมันไง มันขึ้นขอบแดงเล็กๆใน minimap แหละ ผมอาจจะวนทันถ้าผมรู้การทำงานของมันนะครับ เรามาเอาใจช่วยพี่สไนทองคนนี้ดีกว่า MCRPR น่าจะภาค2 1 ต่อ 2 แล้วอีก2คนอยู่ไหนวะ ข้างหลังไม่ใช่เหรอเพื่อน เฮ้ย โห ตัวนี้หูเน่าหูเน่า <laughs> ใต้ดินอ่ะมันอยู่ใต้ดินใต้ตีนตัวเนี้ย ปาด ลงไปปาด นั่นแหละ โอ้ย โดนเดินคู่มา nice try dude GG ครับ